ครับ
ออกอย่างเดียวบ่
ครับผม
งวดที่แล้วออกตัวใด
0660
งวดนี้ได้ไป ได้เลขมาแต่ไสเนาะคือได้ยินว่า เข้า06บ่
ครับ
ค่ะ
06เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลยบ่
ครับ
โอ้เดินทางมาจากกาฬสินธุ์ได้นี่ว่าสิมาติดตามตัวเลขนำแต่ว่างวดวังหันเจตังบ่ได้ทายเนาะ
ครับ
มื่อนี้ก็เลยจะมาขอเป็นงวดแรกนี่ล่ะ ได้มาจะได้ค่ะเลขนี่
เลขมันเพิ่นให้นะครับ
เพิ่นให้
เพิ่นบอก ก็เลยว่ามีที่มาบอกว่าได้ดอก
โอ
แต่เพิ่น้ให้มา
แสดงว่าเพิ่นบ่ให้บอก
ครับ
ให้บอกแต่เลขแม่นบ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นให้มาจากงวดเหรอค่ะ
งวดแรกครับ
ให้งวดแรกเขาพร้อม
ครับผม
ป๊าดคือแน่นอนแท้
ตัวเดียว ทางเดียวครับ
ตัวเดียวหางเดียว
เพิ่นมั่นใจคักมันบ่งวดวันนั้น
แมน
เพิ่นบอกว่าจังไดเนี่ยค่ะ
เพิ่นก็บอก ถ้าสิว่าอย่างไรเนาะเพิ่นก็ให้บอกว่า0660เท่านั้นงวดนี้เอาเด้อหรือว่าเท่านั้น
อื ม
เห็นว่าสัญจร
กรุงเทพ
ตั้งจากกรุงเทพ
กับพยานนี่
แมน
อืม
เพิ่นมั่นใจคักเนาะ
ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้นี่เพิ่นเคยให้ถือมาบอกกอดให้คนอื่นที่แบบว่ายังบ่ได้ให้เฮานั่นแหมค่ะ
ก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ
ถ้าเป็นงวดแรกของเพิ่นเพิ่นให้มา
ค่ะ
ที่หูจักเพิ่นแล้วเพิ่นให้เพิ่นบอก
ครับ
บ่ได้ถามมันบ่ได้ถามว่าได้มาจากงวดแล้วจังไดจังไดบ่ได้ถามเพิ่นบ่จ้ะ
เพิ่นบอก
บ่ได้ถามครับ
อืม
แต่เพิ่นให้งวดแรก
ที่แรกก็บ่ทันเชื่อเพิ่นปานใดแม่นบ่
ค่ะ
บ่เสียแล้วแต่ก็มาบอกแต่อัน ส่องแม่นวลส่องพ่อสอ
บอกทีมงานทางอุดร
ครับส่องจุ๋ม
อืม
บอกในที่นี่
จุ๋มผ้าปังครับ
บอกในเพจ
ค่ะ
Facebook แต่ว่าใน YouTube น่ะหลายๆคนบ่เห็นแน่นอนเพราะว่าเขาบ่ได้ลง
แมน
อืม
แม่นบ่
เพราะว่ามางวดแล้วแล้วก็
ครับ
อืม
เพิ่นเว้าใกล้ๆเมื่อสิออกแล้ว มาเว้าวันที่30วันที่1แล้วแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นบอกมื้อใดค่ะ
เพิ่นบอกประมาณ ก่อนหวยออกประมาณ5 มื้ออยู่
อ๋อ
แต่ว่าโชคชัยหอกระบอกหมู่ก่อนหวยออก
ครับ
วันที่30วันที่1 โศกไส้บอก
แม่นค่ะ
บอกสองครั้งครับ
จ้ะ
เพิ่นบอกว่าจังใดค่ะ
บอกส่องทั้งส่องพ่อแม่นวลพ่อสอจุ๋มเด่นสายนะครับ
อื
บ่ที่แรก
ม
กันลุงโศกไส้เว้าเล่นกัน
ค่ะ
บ้าน เพิ่นฝากมาซื้อน้ำเพิ่นน้องเบิ่งในเด้อ6006เลขสัญจรบัดนี้พอ
อืม
แม่น
ได้ยินก็เลยพากันตั้งกล้องท้าย
โอ
บ่ได้
ครับ
นี่
้
ตั้งใจ
เพิ่นบ่ได้ตั้งใจแล้วก็มาเพิ่งมาเที่ยแรกเลยบ่ทันมีคนนั่นแบบ สนใจปานใด
สนใจ
YouTube นี่ได้ลงช่องใดแน่เนี่ย
บ่ได้ลง
บ่ได้ลง
บ่ได้ลงครับมีแต่
บ่ได้ลงเลยค่ะ
บ่ได้ลงเลย
Facebook ครับ
ตาเลี้ยว
โอ้
เฮาบ่รู้เบลบ่
ลงแต่เลี้ยว
มีแต่เลี้ยวครับ
รู้
กับเฟซบุ๊กค่ะ
ก็เห็นแค่อยู่ในเฟซผ่านๆ
ครับ
อืม
ค่ะ
ซื่อๆ
แสดงว่าผู้ใดที่ได้เบิ่งใน YouTube มื้อนี้เนาะในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องสิหาว่าหวยออก
แม่นหลังหวยออก
<laughs> ส่วนมากสิคอมเมนต์แบบนี้
เอาคันบ่เชื่อก็ไปเบิ่งใน Facebook ก็ได้เพิ่นลงอยู่
ไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้
ครับ
แมน
แต่ว่าที่มา
ลงหลายช่องอยู่
แต่ว่าโชคชัยว่ามันเป็นเลขลับมันบ่ลับมีที่มาเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เปิดเผย
เพิ่นไปเปิดเผยครับ
ก็เลยเป็นลับ
น่าสนใจเนาะตัวเลขเนาะ
โทรคุยกับเพิ่นแล้วล่ะครับ เพิ่นมาสิให้อยู่
โทรคุยกับเพิ่นแล้วบ่
ครับแต่ว่ารอก่อน
อืม
พิมพ์รอ
อีกจักมืออีกจักมือค่ะ
เพิ่นบอกว่าจะได้ค่ะ
เพิ่นว่ารอก่อนเด้อ
แต่ว่ามื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 3
มันหัวแต่ใหม่ๆอยู่
อืม
วันที่3อยู่ครับ ประมาณวันที่7ที่8เนี่ยมั้งประมาณนี้แหละครับ
อ่านเรื่อยๆเนาะ
แสดงว่าก็
ครับ
ต้องรอเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวก็จังโทรถามเพิ่นเรื่อยๆ
ครับ
ว่าเพิ่นพร้อมสิให้ตอนใดเนาะ
เพิ่นได้มาไปหรือเพิ่นได้มาจังไดเฮาก็บ่รู้เนาะอันนั้น
ค่ะ แม่น
ก็รอแค่ตัวเลขที่เพิ่นนั่นเว้ากับลุงโศกไส้แล้วลุงโศกไส้ก็มาเว้า
ค่ะ
ให้ทางทีมงานฟังต่ออีกแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้บ่แม่นแต่ทีมงานที่ FC เพราะว่า FC เห็นคลิปนั้นแล้ว FC กับล่อพิมพ์ล่อหลาย
ครับรอแล้วครับได้แท้ครับได้แท้ครับ
เพราะมันเม็ดเดียวเลย
แต่ว่าเลขนี่คือหางเดียวเม็ดเดียวนี่น่าสนใจเนาะเพิ่นมีสามโตบ่
ครับ บ่ได้ลงทุนหลายครับมีตัวเดียวหางเดียวเลยครับ
เพิ่นมีสามโตอยู่บ่
ก็บ่รู้กันครับ
วันนี้ก็ถามเพิ่นเบิ่งเนาะ
งวดนี้ว่าสิถามเพิ่นเบิ่งให้
ค่ะ
แต่ว่าวันหนึ่งให้มาคักมาแหน่ติ
ครับ
เพิ่นบอกลุงโศกไส้ว่าตัวใดก็งวดนึง
6006ครับ
ซ้ำนี่
ซ้ำนี่
เพิ่นก็บ่บอกตัวอื่นเลย
แน่น
เพิ่นบอกว่ามาแน่บ่
มาแน่ กระย่ำ บอกแม่นวลส่องแม่นวลส่องพศส่องจุ่มเหรียญทราย
ค่ะ
ตัวเดียวเม็ดเดียวครับ
บอกว่า
0660ตัวเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับผม
0660เด้อพี่น้อง
ครับ
เออ หลายๆช่องนั่นล่ะที่เพิ่น
หลายช่องเลยครับที่เพิ่นทายถ้ำครับ
ของทีมงาน
ค่ะได้ลงหลายซองอยู่
ค่ะ
ครับ
อยู่ทีมงานอุดรเด้อพี่น้อง
ปาเนียน ลุงโศกไส้เนี่ยก็เลยบางวัดแรกก็เลยลองน้ำเพลินบัดพ่อได้ปนได้ค่ะปน
ก็ได้ปนอยู่นี่แหละครับพี่น้องปนได้ปนได้ลาบอยู่
งวดแรกนั่นนะเพิ่นเลยบ่อยากนั่นหลายปานใด
บ่ ยังบ่ทันเสียเพิ่นปานใดครับ
อืม
อืม
พอออกแล้วห้องน้ำก้นบ่โอ้ยซื้อน้อยแท้ว่าซั่นบ่
เปลี่ยนโด่งพุ่นแล้ว
คือเลขกับบ่สวงมันได้หน่อยบ่สวง
เพิ่นบอกคักนะ
เพิ่นบอกคักแต่ว่าเอาหน่อย
คล้ายๆกับว่าเฮาก็ได้ครั้งแรกมันก็ยังคันได้มั่นใจเด้เนาะ
เสื้อแน่บ่เสื้อแน่ค่ะแมน
นะคะก็คือพี่น้องเบิ่งคลิปน่ะบางคนเบิ่งคลิปเทื่อแรกบัดเลขมันเปิดออกเปิดโอ้ยดูเฉยๆไม่ได้ซื้อก็สิเป็นจังซี่ก็มีเห็นไหม
ค่ะแมน เสียดาย
แต่ว่าอันนี้การลุงโศกไส้แล้วบ่ได้ซื้อดอกแม่บ้านเพิ่นซื้อ
ค่ะ นั่นเห็นบ่ล่ะ
ก่อนเราสิบ่นี่นะ ส่วนมากมีแต่แม่บ้าน
นะคะ
ครับ
น้อยๆในที่นี้ก็10โตอยู่เด้เนาะ
เด็กปน
<laughs> ปนเหล้า
ได้ปนได้แก้วดีครับ
ปนเหล้าก็หลายอยู่ดอก
กินได้กินฮอดแน่ย่างก็สิกินเพราะว่า
อืม หน่อยในฐานะหน่อยที่นี่
แต่ว่าหลังจากที่เลขออกเมื่อวานนี้เนาะลุงโศกไส้นี่ก็ได้โทรกับ ผู้ที่เพิ่นให้มาแล้วเนาะผู้ที่เพิ่น
ครับโทษแล้วครับเพื่อที่หายเจ้าครับรอก่อน
หายแน่นอน
คุยกับเพิ่นแล้วหายแท้ครับ
หายแท้พี่น้อง
พิมพ์ว่าไปโหลดเนาะ
บ่แน่ได้เพิ่นอาจจะให้สามตัวนำ
ครับ
แต่ว่าลุงโศกไส้มีตัวเลขตัวมักในใจไป
ก็เป็นได้ได้งวดนี้
ตอนนี้เจ้าของเลขของเจ้าของนี่คิดมากนี่คิดมากว่าตัวใดตัวนั่นตัวนี้ไป
แต่ยังบ่ทันคิดเด้ครับ
ยังบ่คิดบ่
ครับเพราะว่า
เอาบ่คิดบ่
ฝาก FC เนเด้อคันคืดตอนนี้ ดวงมาน้ำเจ้าแล้วเนาะเจ้าหอบเลขมา0660เนาะ บ่แน่เด้เธอเจ้ามักเธอ FC เพิ่น
มีในใจบ่สงสัย
มักนำเนาะ
ก็บ่แน่เพื่อ
ก็เพิ่นมีในใจมันก็มีอยู่
ค่ะ
26นี่แหละครับ
อ๋ออันนี้คือเลขขึ้นมาเจ้าของ
งาน
ครับ
บ่ทันแม่นเลขลับ
26 นะคะ
แมน
FC
เลขขึ้นมาของลุงโศกไส้
26นะครับขึ้นมากระเสือนะครับ
เป็นเลข
ถามมาตรงกันนี่เฮ็ดจังใดบ่นี่เฮา
คืดมักแม่นบ่
ก็
ทุ่มบ่
โยน
ทุ่มไว้แล้วเป็นผู้มัก
แสดงว่าอันโชคชัยนี่คิดว่างวดนี้กับ6สิมาอีกแม่นบ่ค่ะ
คือว่าหกแต่สิมาอีกแล้วว่าหกมันบ่ไปใส่มาใส่ครับ
มาแรงเนาะช่วงนี้
ครับหกมาแรง
ก็คือโดยส่วนตัวนี่จังใดกับ6นี่ต้องมีแม่นบ่
แม่นครับ หกต้องมาแน่ให้เห็น
แต่ว่าจะแมน62บ่เนาะก็รอลุ้นเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขมักเลขชอบของลุงโศกไส้ยังบ่แม่นเลขลับเด้อพี่น้องเลขลับน่ะพิมพ์ล่อกับปากมา78ก็สิถามเพิ่นให้อีกแล้วเฮาค่อยมาตามต่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อนี้ฝาก FC ไปเลขมักเลขสอบของลุงโศกไส้ตัวใดก็จ้า
26ครับ
2662
2662นะครับ
พี่น้อง
เลขมักเลขสอบ
สำหรับเลขลับมีที่มาให้พิมพ์ล่อไปเด้อค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
จะได้ขอบคุณมากค่
ลุงโศกไส้หลายๆจ้า
ครับ
ะโอ้พี่น้องมากกัน
งด
เอาเลยย่านบ่ได้เนาะเพิ่นยัง
มาตนาพี่น้อง
เพิ่นมาตะหน้าเด้
โอเค
เลขลับมีที่มาแต่มันมีที่ไปออกอย่างเดียวครับพี่น้อง
ว่าจะได้ก็
เลขลับพี่น้อง
รับจังได
มีที่มาแต่มันมีที่ไป ออกอย่างเดียวนะครับ
ออกอย่างเดียวบ่
ครับผม
งวดที่แล้วออกตัวใด
0660
งวดนี้ได้ไป
ยั่งครับ
โอ้ให้ FC รอ
ยั่งพิมพ์รอไว้ก่อนครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม